สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้เราจะพามาดู d-max หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ คันนี้มาจากชลบุรีนะฮะก็ อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเสร็จดึกเหมือนเดิมนะครับลูกค้า ทำวันเดียวเสร็จนะครับ ก็จะเสร็จเสร็จอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณนักสามทุ่มกว่าๆนะก็ ลองเสียงแต่เย็นละกลางคืนก็จะไม่ได้ถ่ายลองเสียงนะครับ เต็มที่นะเพราะว่ามันดึกนะที่นี่ค่อนข้างเงียบ ผมลองดึกบ่อยช่วงนี้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าเน้นวันเดียวก็จะลองเสียงดึกๆ ก็เดี๋ยวลองไปบ่อยเดี๋ยวโดนด่านะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆก่อนนะครับนะรายละเอียดเบื้องต้นคันนี้ก็จะมีลำโพงหน้ารถนะครับแปดนิ้วคันนี้จะเป็นแนวแนวสายบันเทิงนะครับ ก็จะมีแบบร้องพงร้องเพลงอะไรกันด้วยมีปีคาราโอเกะนะครับ ก็จะมีชุด ลำโพงแปดนิ้ว speaker plus หน้ารถ หนึ่งคู่แล้วก็แล้วก็มีชุดฟิลอะไรเนี้ยครบเลยนะครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้ ถ่ายไว้เนาะเพราะว่าค่อนข้างจะรีบนะก็มันดึกแหละลูกค้าจะรีบกลับนะ ก็ ส่วนประตูด้านหน้าก็จะเป็นลำโพงแปดนิ้ว speaker plus เช่นกันนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นฝาหมวกนะครับก็ เสียงดีโป๊ะๆเลยเหมาะกับแนวรถแห่นะฮะก็อันนี้ลูกค้าเน้นรถแห่ด้วยนะฮะแล้วก็ ส่วน ตู้ด้านหลังนะครับคันนี้ก็จะมีเรื่องแผ่น damp อะไรเนี้ยมีครบเลยส่วนตู้เนี่ยจะเป็นตู้ฟาดลูกค้าชอบแนวแบบดุดันกระแทกกระแทกหน่อยนะฮะก็ตู้ฟาดจบกว่าอยู่แล้วส่วนด้านหลังก็ลูกค้าก็อยากได้แค่แสงสีประมาณนี้พอประมาณนะครับไม่ได้ตู้ใสอะไรนะฮะก็จะมีแค่แผงสวยๆอย่างเดียวส่วนตู้ก็จะ เป็นตู้ทึบนะฮะก็ดอกก็จะเป็นสิบนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบในระบบมี power amp ทั้งหมดสองตัวนะครับก็เป็น class D ทั้งคู่เลยครับก็ class D ขับเสียงกลางแล้วก็ class D พันห้าร้อยวัตต์ ขับเสียงเบสนะฮะส่วนใหญ่ที่ร้านก็จะเรื่องเบสเนี่ยสำหรับ d-max หนึ่งจุดเก้า ผมก็จะใช้อยู่ไม่เกินนี้นะ สิบสองนิ้วผมก็ใช้อยู่เท่านี้นะเพราะว่า มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟตามมานะครับเพราะว่าถ้าใส่วัตต์เยอะๆ ก็จะ กินไฟแล้วก็ไฟไม่พออ่าก็มีปัญหากันถามกันมาบ่อยมากเลยเรื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับสิบสองนิ้วไฟไม่พอสิบนิ้วไฟไม่พออะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้จะมีปรีคาราโอเกะด้วยนะครับก็เพิ่มเข้ามาก็จะติดตั้งไว้ที่ ช่องใต้พวงมาลัยนะแล้วก็ส่วน ปีหลักก็จะติดไว้ที่หน้าคอนโซลเกียร์พร้อมที่วัดโวลต์อันนี้ก็มีครบๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีใส่จอ Android เพิ่มไปด้วยนะครับก็เป็นจอ ตรงรุ่นเก้านิ้วนะสเปคแรมสอง อ่าบวกสิบหกนะครับประมาณนี้ครับก็สเปคใช้งานทั่วๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูครับคร่าวๆนะครับคันนี้ผม ไม่ได้เปิดเต็มที่แล้วก็เอาแค่เป็นโทนๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเฉยๆนะฮะ เพราะว่าลูกค้าก็อยู่ที่ร้านผมก็ลองเสียงให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็ จูนเสียงอะไรครบแล้วเสร็จตอนนี้มันดึกก็เลยไม่ได้อัดกันเท่าไหร่นะฮะโอเคไปฟังเสียงครับ
สำบายดีบ่นอ บ่ได้พ่อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลเราไป แต่งงานแล้วบ่ มีหรือยังคนที่ถึกใจ สู้มือนี้อยู่กินจังได้ ถามไทยด้วยความคิดพ่อ บ่ได้พ่อหน้ากัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทั้งเจ้ามีแล้วบ่คนนอนก็ อยู่ห่างไกลกัน มันท้อปานคนตาบอด คือทอดตลอด ตอนเคยพลอดหักสองเฮา กันเป็นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิมันทองใหญ่ ฝากเนี่ยเด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกว่าบักสักกริน อย่าให้ผัวเจ้า ในน้ำของผู้เบาเก่า กันเป็นคือจังเว้า อายนี่ก็ดีใจนำผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำเหตุหยังอยู่นอ ลืมอายแล้วบ่ก่อนคำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้บ่ พิเศษผู้สาวเก่าสุขุสุคนครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับจานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับ สมเลย <laughs> ขันเป็นเจ้าแต่งงาน ป่านนี้คือสิมันทองใหญ่ ฝากเนี่ยเด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกว่าบักสำเมา อย่าให้ผัวเจ้าหู ในน้ำของผู้บ่าวเก่า กันเป็นคือจังเมา อายนี่ก็ดีใจนำผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์ น้ำเจ้าอำลำอำลำ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ลืมอายแล้วบ่ก่อนคำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้บ่
โอเค สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ ทิ้งข้อความเอาไว้นะครับ ว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะฮะ แล้วก็แต่ถ้าให้สะดวกเลยก็แนะนำให้โทรครับ โทรจะผมจะสะดวกสุดนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เรื่องระบายความร้อนเนี่ย คันนี้จะมีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ ก็จะมีลมเข้าลมออกนะ ก็ตายตามสูตรของทางร้านเลย ก็จะมี แผง power amp เนี่ย ยังไงก็ต้องมีพัดลมนะครับ จะสวยงามขนาดไหนก็พัดลมก็ควรจะมีไว้ ถึงแม้มันจะดูไม่สวย ตอนใส่พัดลมนะ แต่ว่ามันจำเป็นนะฮะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ส่วนความยื่นความสูงของตู้นะครับ สำหรับ ท่านที่เน้นพลังเสียงนะครับ สำหรับ สิบ นิ้วตู้ฟาด แล้วก็ความสูงความยื่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กล่องแนวกล่องของนะครับ ใส่ของด้านล่าง แล้วก็ความสูงก็จะเป็นร่องข้างๆนี้นะฮะ เดี๋ยวจะดูเนี่ย ร่องข้างๆนี้นะครับ ก็จะเป็นความสูงก็เอาไว้ดูเป็นแนวแนวทางครับ สำหรับท่านที่สนใจจะ เน้นพลังเสียงนะครับ สำหรับ ดีแม็ก All New หนึ่งจุดเก้า d-max หัวกระสุนอะไรเงี้ย รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ